ดีกว่า หยุดและพักให้คลาย หายเหนื่อย สายลมไว้ โชยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืน เหมือนเดิม เพราะทางนั้นไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่ มีเรื่องราวมากมาย ที่ยังคอยให้เดินต่อที่ยังคอยให้เราเข้าไป ตามทาง
พบเจอ
ไปพบเจอ ที่ตรงนี้
นั้นมีต้นไม้
นั้นมีต้นไม้
มีร่มเงาให้นอนสบาย
มีร่ม มีพักสบายพักผ่อนพักผ่อน ลมไม่แรง
แดดไม่ร้อน
แสงแดดไม่ร้อน
มีฟ้าเอาไว้ผมนอน
มีฟ้าเอาไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ
พักตรงนี้ดีกว่า
พักตรงนี้ดีกว่า
เหนื่อยมานานกับความสับสน
เหนื่อยมันนานกับความสับสน
ใช่ปะ
วุ่น
นอนเถอะนอนให้สบาย
วาย นอนเถอะนอน ให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง
แหลม รอบสองอะตรงเนี้ย
ที่ตรงนี
เป็นครูใหญ่ร้องให้ไหม
้
รอบสองนะ
ถึง ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้
อันนี้เป็นครูร้อง
รอบสอง
ใช่เป็นครูร้องแล้วอันนี้ร้องพร้อมกัน
มีร่มเงาให้นอนสบาย
โอเค
พักผ่อน
ไปพักผ่อน โห
ตลกตาจอยว่ะ
ลมไม่แรงแสงแดดไม่ร้อน
อะไรนะแตง
มีฟ้าเอาไว้ห่มนอน
อะไรแตงแดด
มา และรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ ดีกว่า
พรุ่งนี้เช้านะ
เหนื่อยมันนานกับความสับสน
พี่ปิดหัวเลยอ่ะ
วุ่นวาย
ปิดหัว
นอนเถอะนอน
พี่เต๋าจะได้ฝึกนวดด้วยไง
ให้สบา
ให้พี่เต๋าฝึกนวด
ย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืน ยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง จบ
จบนวดนวดอะ
ไม่ แน่เราเต้
เฮ้ยโอ้ย
เอ้ยยิ้มไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ย
ยิ้มไม่ได้ว้า
เฮ้ยตอนนี้สุดนี้ต้องตัวกันแล้ว
เฮ้ย นวดสาวนวดสาว
ไม่ใช่นอนด้วยกันกอดกันนะ
นวดสาวนวดสาว
ไม่คุณเล็กจะจบพอจบฮุก
เหงื่อออกไหม
ท่าไปข้างล่างเหรอ
เซ็งอ่ะ
ตาดู
เจมส์นั่งจะได้นวด
เปิดตู้เย็นทำไม
พี่นวดผมเหรอ
พี่ Tao ต้องฝึกไงพี่ Tao ต้องฝึกวันเสาร์พี่ Tao นวด
ประมาณสักสามคน
มา
เอาเลยตามสบาย เอาตรงนั้นพี่บอกเป็นจุดอะไรลมๆพี่ตรงนี้
ตรงนี้พี่หาไม่เจออะไร ได้อยู่มันจะมีไหม
กินไอติมกันไหมคืนนี้
เฟรม
ได้อยู่ตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ย
พี่จะรู้ไหนเป็นจุดไหนมันจะมีอะไรบอก
ติดไปเลยติดไปเลย
โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ยเฮ้ยเดี๋ยวลอง
ติดไปเลยด้วย
ไปทดสอบ ซาว
ของเจมส์ไหม
พี่บอกผมจะได้หาได้จะได้นวดนี่ได้
พี่ก็ยังไม่รู้ไม่แน่ใจ
พักตรงนี้ ดีกว่า หยุดและพักให้คลาย หายเหนื่อย พักให้คลาย หายเหนื่อย
พี่แพรวครับ พี่สัมภาษณ์ไปแล้วคนเดียวใช่ไหม
สายลมไหว โชยเอื่อย เหนื่อยให้คลายได้แรงกลับคืน เหมือนเดิม เพราะทางนั้น ไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกล เท่าไร มีเรื่องราว มากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบเจอ
เป๊ะ
ที่ตรงนี้ นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบาย พักผ่อน ลมไม่แรงแสงแดดไม่ร้อน มีฟ้าไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ ดีกว่า เหนื่อยมันนานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอน ให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไปตามทาง ที่ตรงนี้ นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบาย พักผ่อน ลมไม่แรง แสงแดดไม่ร้อน มีฟ้าไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ
รอบแรกตอนนี้เราร้องพร้อมเราร้องพร้อม้กันได้ไหมจับมือไว้เราไปด้วยกันีเมื่อ
พักตรงนี ด กว่า
ร้องมีครูด้วย
อ๋อมีครูด้วยใช่ไหม
เหนื่อยมันนานกับความ
รอบแรกก็มีครูรอบสองก็มีครูใช่ไหม
รอบสองไม่น่าจะแต่รอบแรกเนี่ย
สับสน
เฮ้ยรอบสองก็มีดิที่โดดเตะขา
วุ่น วาย นอนเถอะนอน ให้สบาย
แผ่นนี้ได้ตอน
ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไปตามทาง
วีก่อน
ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืน